สวัสดีครับเดี๋ยวผมจะมาทำ ผัดเต้าหู้เอ้ยผัดหมูสับเต้าหู้นึ่งนะครับผม บูบูกระเทียมหน่อยนะครับ สามสี่กีบใส่หมูลงไป ครับ เติมน้ำไปหน่อยครับ ตามด้วยน้ำมันหอยนะฮะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับผม ตามด้วยน้ำตาลนะฮะ ผงชูรส รสดีนิดนึงนะครับผม ซีอิ๊วดำนิดนึงนะ ผัดไปสักครู่นึงนะอ่าต่อไปเราใส่ต้นหอมซอยแล้วก็พริกเจียวซอยลงไปครับ ครับ เป็นอันว่าเสร็จแล้วเห็นไหมครับง่ายๆ เต้าหู้นิดนึงแล้วนะครับ อ่าเต้าหู้หนึ่งหน่อย นี่ครับเสร็จแล้วครับเต้าหู้หนึ่งสับ